เชิดชูเกียรติทหารกล้า Honor the Heroes นะคะ วันนี้เสนอตอนการสงเคราะห์ด้านการเกษตรติดตามชมได้เลยค่ะ
เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อานาทร
ทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก และทหารนอกประจำการ จะได้รับการสงเคราะห์ในด้านต่างๆ จากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ตามนโยบายของกระทรวงกลาโหม เพื่อให้ทหารผ่านศึกและครอบครัวนั้น มีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถดำรงชีวิตอย่างมีเกียรติในสังคม แม้จะมีฐานะยากจนหรือไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง ทหารผ่านศึกเหล่านั้นก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือให้มีที่อยู่อาศัย และมีที่ดินทำกิน ซึ่งเป็นภารกิจการสงเคราะห์ด้านการเกษตรขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก การสงเคราะห์ด้านการเกษตรเป็นการสงเคราะห์ด้านการจัดให้มีที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกิน รวมทั้งการส่งเสริมอาชีพ โดยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้จัดตั้งนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกขึ้น เพื่อให้การสงเคราะห์แก่ทหารนอกประจำการ ที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่จะขอรับการสงเคราะห์เป็นสมาชิกนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึก โดยมีเงื่อนไขจะต้องไม่มีที่ดินเป็นของตนเอง หรือมีแต่ไม่เกินสิบไร่ และไม่เพียงพอแก่การยังชีพหากสภาพครอบครัวมีความเดือดร้อนในเรื่องที่อยู่อาศัย และมีฐานะยากจน ก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษครับ ทั้งนี้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้สร้างบ้านพร้อมจัดที่ดินทำกินให้เช่าซื้อในราคาทุนไม่มีดอกเบี้ย ระยะเวลา สิบห้า ปีและ ยี่สิบห้า ปี โดยเมื่อได้รับการคัดเลือกให้เข้าไปอยู่อาศัยและทำประโยชน์ในที่ดินแล้ว จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึก โดยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจะให้การช่วยเหลือบริการต่างๆเพิ่มเติมเช่น การคมนาคม ไฟฟ้า ประปา การจัดตั้งร้านค้า หรือการจัดตั้งหมู่บ้าน รวมถึงการสนับสนุนเครื่องมือ พันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ และกรณีอื่นๆ ตามที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเห็นสมควร ทั้งนี้ถ้าสมาชิกนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกกระทำการที่ทำให้ขาดคุณสมบัติ หรือไม่ปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิก ละเมิดกฎระเบียบ ก็อาจถูกถอนสิทธิ์การเป็นสมาชิกได้ด้วยครับ ในปัจจุบันมีนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกที่อยู่ในความดูแลขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจำนวน แปด แห่งคือ นิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกคลองน้ำใส จังหวัดสระแก้ว จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยแปด นิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกเชียงราย จังหวัดเชียงราย จัดตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง นิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ จัดตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม นิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกนครพนม อยู่ในจังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดนครพนม จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกพิการบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกทรายขาว จังหวัดจันทบุรี จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกหมู่บ้านนักรบไทย จังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นิคมเกษตรกรรมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงบ้านสนามคอก จังหวัดปัตตานี จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทำให้ปัจจุบันองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก มีเนื้อที่นิคมเกษตรกรรมที่อยู่ในความดูแลทั้งสิ้น ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ไร่ บรรจุทหารผ่านศึกและครอบครัว เข้าเป็นสมาชิกนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกทั่วประเทศ จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ครัวเรือน โดยสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ จากการน้อมนำหลักการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่แบบผสมผสาน มาเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพเกษตรได้อย่างมั่นคงและมีความสุข ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ที่จะต้องช่วยเหลือทหารผ่านศึก ให้สามารถดำรงชีวิตหลังจากปลดประจำการได้อย่างมีเกียรติและมีความสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง